สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูบีจะพาเด็กๆไปรู้จักตัวอักษรภาษาอังกฤษและคำศัพท์ภาษาอังกฤษกันนะคะ เอาละค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว ไปหยิบหนังสืออ่านภาษาอังกฤษ ABC ขึ้นมาเลยค่ะ หยิบขึ้นมาแล้วเปิดหน้า 11 รอคุณครูบีเลยนะคะ พร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มอ่านกันเลยค่ะ เด็กๆเจอหน้าที่ 11 หรือยังคะ ถ้าเด็กๆเปิดเจอแล้ว เด็กๆจะเห็นหน้าตาเป็นแบบนี้เลยค่ะ จะมีไก่หนึ่งตัวนะคะ เจอหรือยังเอ่ย ถ้าเจอแล้วเรามาเริ่มอ่านกันเลยนะคะ เด็กๆใช้นิ้วเล็กของเด็กๆนะคะ ชี้ไปที่ตัวพยัญชนะภาษาอังกฤษตัวนี้เลยค่ะ ตัวนี้มีชื่อว่าตัว H อันนี้คือตัว H พิมพ์ใหญ่นะคะ มาข้างล่างตรงนี้เลยค่ะ ถ้าข้างล่างตรงนี้คือตัว H พิมพ์เล็กนะคะ ตัว H พิมพ์ใหญ่ ตัว H พิมพ์เล็ก มาเริ่มอ่านคำศัพท์กันเลยนะคะ ใช้นิ้วชี้ตรงนี้เลยค่ะ สี่เหลี่ยมๆตรงนี้นะคะ คำแรกนะคะ สะกดตามคุณครูนะคะ H E N hen อีกรอบนะคะ H E N hen แปลภาษาไทยคือแม่ไก่นั่นเองค่ะ เด็กๆเขียนคำว่าแม่ไก่ลงไปเลยนะคะ แม่ไก่เขียนแบบนี้เลยค่ะ สะกดมอแอแม่แม่เอกแม่นะคะเขียนสระแอลงไปก่อนเลย และจะสะกดว่ามอแอแม่แม่เอกแม่ กอไอไก่แม่เอกไก่ สระไอไม้มาลาย นะคะ กอไอไก่แม่เอกไก่ แม่ไก่นะคะ แล้วมาดูคำต่อไปเลยค่ะ เลื่อนขึ้นนะคะคุณครูบีขอเลื่อนขึ้นนิดนึงนะ แต่ได้แล้ว มาต่อกันเลยค่ะ มาดูคำต่อไปนะคะ นี่เลยค่ะ เด็กๆชี้ไปที่รูปบ้านนะคะ รูปบ้านอันนี้นะคะ นี่คือคำศัพท์ภาษาอังกฤษ นะคะ ไม่มีตัว H ใช่ไหมคะก็ให้เด็กๆเขียนตัว H ลงไปเลยค่ะ เขียนตัว H ลงไปนะคะ ตัว H ค่ะ นี่เลย มาอ่านตามคุณครูเลยค่ะ สะกดตามนะคะ H O U S E house อีกรอบนะคะ H O U S E house แปลเป็นภาษาไทยคือบ้านค่ะ เขียนคำว่าบ้านนะคะ สะกดก็คือบออานอบาน ไม่โทบ้านค่ะ เขียนลงไปเลย บอ อานอ บาน ไม่โท บ้านนะคะ มาดูคำต่อไปค่ะ นี่ลงมาข้างล่างนี้เลยค่ะ เป็นรูปมือนะคะ คำศัพท์ตัว H หายเหมือนกันไม่มีค่ะ เป็นรอยปะให้เด็กๆเขียนลงไป เด็กๆเขียนลงไปเลยค่ะ ตัว H นะคะ H อ่านคำศัพท์ตามคุณครูนะคะ H A N D hand อีกรอบนะคะ H A N D hand แปลเป็นภาษาไทยคือ มือ เขียนคำว่ามือ สะกดภาษาไทยคือ มอ อือ มือ นะคะ อีกรอบนะคะ มอ อือ มือ เขียนลงไปเลย มอ อือ มือ นั่นเองค่ะ คำต่อไปค่ะ คำสุดท้าย นี่เลยค่ะ หมวกสีฟ้านี่เลยนะคะ ไม่มีตัว H เหมือนเดิม เด็กๆก็เขียนลงไปเลยค่ะ ตัว H นะคะ อ่านคำศัพท์ตามคุณครูนะคะ H A T hat อีกรอบนะคะ H A T hat แปลคำศัพท์ภาษาไทยก็คือ หมวก สะกดภาษาไทยนะคะ หอ มอ อัว กอ หมวก ขึ้นต้นด้วยหอนะคะ หอหีบ หอ มอ อัว กอ หมวก ค่ะ เด็กๆเขียนคำศัพท์และเขียนคำแปลเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ เราได้อ่านคำศัพท์และแปลเป็นภาษาไทยแล้ว ทีนี้เราจะมาลองฝึกเขียนตัว H พิมพ์เล็กกันนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ตัว H วิธีเขียนตัว H ที่ถูกต้องนะคะ ตัว H พิมพ์เล็กนะ เราจะมาเริ่มเขียนกันเลยนะคะ เริ่มจากลากจากข้างบนลงมาเหมือนเดิมค่ะ ลากจากข้างบนตรงนี้นะคะ ลากลงมาตรงลงมาเลย และ ย้อนขึ้นไป โค้ง และก็ลงมา นี่เลยค่ะ ตัวนี้อ่านว่า H ออกเสียงอีกรอบนะคะ H เก่งมากๆเลยค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะไปฝึกเขียนคำศัพท์ภาษาอังกฤษกันค่ะ พร้อมจะเขียนคำศัพท์ภาษาอังกฤษกันหรือยังคะ ถ้าเด็กๆกระดาษใบเดิม ถ้ายังเหลือพื้นที่อยู่ เด็กๆสามารถใช้กระดาษใบเดิมได้นะคะ ของคุณครูบีก็ใช้กระดาษใบเดิมเหมือนกันค่ะ ต่อด้านล่างหรือต่อด้านหลังได้นะคะ มาเริ่มเขียนคำแรกเลยค่ะ คำแรกเลยนะคะ อ่านว่า hen แม่ไก่นั่นเองค่ะ มาสะกดภาษาอังกฤษพร้อมเขียนกันเลยนะคะ H E N hen แม่ไก่ เขียนตัว H ก่อนนะคะ H E N hen แม่ไก่ วาดรูปแม่ไก่นะคะ วาดเลย นี่เลยค่ะ ของคุณครูบีจะร่างดินสอไว้แล้วนะคะ ก็เลยไวนะคะ นี่เลยค่ะ วาดไปเลย เด็กๆไม่ต้องวาดตามคุณครูบีก็ได้นะคะ เด็กๆอยากวาดแม่ไก่แบบไหนก็สามารถวาดได้เลยค่ะ แม่ไก่ของคุณครูบีเสร็จเรียบร้อยแล้ว มาเขียนแปลภาษาไทยเลยนะคะ แม่ไก่ มอแอแม่แม่เอกแม่ เวลาเด็กๆเขียนอย่าลืมสะกดไปด้วยนะคะ แม่ กอไอไก่แม่เอกไก่ นี่เลยค่ะ คำที่สองค่ะ คือคำว่า house บ้าน มาเขียนคำศัพท์กันเลยนะคะ เริ่มจากตัว h เลยค่ะ H O U S E H O U S E house บ้านนั่นเองค่ะ เด็กๆก็วาดบ้านลงไปเลย คุณครูบีก็วาดบ้านของคุณครูบีนะคะ เด็กๆก็วาดบ้านของเด็กๆนะคะ บ้านก็ต้องมี ประตู และก็ หน้าต่างด้วยนะคะ นี่เลยค่ะ บ้านเสร็จเรียบร้อยแล้ว เขียนแปลภาษาไทยเลย สะกดตามด้วยนะคะ บอ อา นอ บาน ไม้โท บ้าน เวลาเด็กๆเขียนอย่าลืมสะกดนะคะ บอ อา นอ บาน ไม้โท บ้าน คำต่อไปค่ะ คำที่3 H A N D hand มือ เริ่มเขียนกันเลยค่ะ H A N D hand มือนั่นเองค่ะ เด็กๆก็วาดมือ วาดมือของเด็กๆนะคะ ครูบีก็จะวาดมือของครูบีค่ะ นี่มือ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เขียนแปลภาษาไทย มือ สะกดตามนะคะ มอ อือ มือ มอ อือ มือค่ะ คำสุดท้ายค่ะเด็กๆ คำว่า hat หมวก H A T hat หมวก เขียนเลยค่ะ H A T hat หมวก วาดหมวกลงไปเลย นี่เลยค่ะ หมวกเรียบร้อยแล้ว เขียนแปลภาษาไทยด้วยนะคะ สะกดตามเลยค่ะ หอ มอ อัว กอ หมวก เก่งมากๆเลยค่ะ แล้วก็เขียนลงไปเลยค่ะ หอ มอ อัว กอ หมวก เสร็จเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เราลองมาอ่านกันอีกรอบนะคะ มาเลยค่ะ ใช้นิ้วชี้อีกรอบเลยนะคะ สะกดตามนะคะ H E N hen แม่ไก่ มอแอแม่ไม่เอกแม่ กอไอไก่ไม่เอกไก่ แม่ไก่ คำศัพท์คำที่สองค่ะ H O U S E house บ้าน บอ อานอ บ้าน ไม้โท บ้าน คำศัพท์คำที่สามค่ะ H A N D hand มือ มอ อือ มือ เก่งมากๆเลยค่ะ คำศัพท์คำที่สี่คำสุดท้ายค่ะ H A T hat หมวก หอ มอ อัว กอ หมวก ยอดเยี่ยมเลยค่ะ ปรบมือให้ตัวเองด้วยค่ะ เก่งมากๆเลย เด็กๆ เขียนคำศัพท์ภาษาอังกฤษ และแปลเป็นภาษาไทยเรียบร้อยแล้ว เด็กๆ อย่าลืมนะคะ ยังไม่ได้ระบายสีนะ ระบายสีให้สวยงามด้วยนะคะ ระบายสีเสร็จแล้วทำงานเสร็จแล้ว อย่าลืมนะคะ ถ่ายรูปหรือถ่ายวิดีโอ ส่งมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ คุณครูจะรอดูค่ะ